วันหนึ่งลูกแคนต้องแบกหัวแคน
ขอด้วย
หัวแคนมาใกล้ๆกูดิมาจัดคลิปเลย
ไปถึงนั่นแหละ
กูจะนอนกูจะนอน
ไปฝั่งนู้น
แยกลงยี่แยกลงแยกลงดิ
ไอ้โอมมาฝั่งนี้
โยมอย่าไปฝั่งนู้นมีคน
กูไปละไอ้เหี้ย วิ่งแจ้นเลยดิรออะไรล่ะ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ฝั่งนู้นก็มี
บ้านนี้บ้านนี้บ้านสองชั้นน่ะ
เราลงก่อนมานะเกียร์เขาที่ไปนั่นก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มันดักอยู่
แน่นอนเลย
บ้านเลยว่าเหรอ
เฮ้ยวายวายวายเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เรามานอน
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย สองตัวเลยของกูอยู่สองตัวเลยโอ้ตายดาว แบกนะ
ใช่ไหมบอกแล้วไม่ดาวหรอก
ดูดูดู กูไปดาวให้หัวแคนแบกแล้ว
วันนี้กับบานคำ
โยนเกมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้โยน แค่ไม่ได้ตั้งใจใช่ อ้าวนี่สองตัวเลย เย้เค อัดตัวยับยับเลยปัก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  แตก ก็แตกไง
ตอนเรา
เราหายไปไหนวะลูกอมหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
นี่ขอดึง
หมดละ <laughs> อยู่ตั้งนาน เย้มีหน้ากากนะโชว์หน้ากากดิแอคโชว์กล้องหน่อย
สอบ
<laughs> ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้า
บาสนะ
ไม่เห็นหน้า
อยากเล่นบาสไม่ได้เล่นบาส
ที่กูบริสุทธิ์แล้วเนี่ยกูไปดาวให้หัวแคนแบก หัวแคนจะได้โชว์ฝีมือของเขาไง
โอ้ยทุเรศ
อยากไปสอบเลย
มีมือใหม่ได้ไหม
ฮะ
มีคน
เดี๋ยวจะแล้ว
น่าเรียบร้อย <laughs> มาร์คระวังเลือดน้อยอยู่ หนีก่อนไป มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง หลังรั้วเลยใช่ไหม
กลับไปเอาก่อน
มากลับมา
ซ้ายซ้ายขวาขวา ยิงโคตรเจ็บอ่ะมันมีแต้มเยอะ โคตรเจ็บเลยดิ เกาะจะแตกแล้วเนี่ยเกาะเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ระวังระวัง ด้านล่าง
เราดัก
ไปมอบไหม มาแล้วมาแล้ว รอ ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ดูอะไรดูอะไร ด้านหน้าด้านหน้า อยู่นอกบ้าน กำลังบวกอยู่ มีกองไฟไหมเฮ้ยมันมาแล้วมา ใช่เหรอ นะขึ้นไปด้านบนไปดิ เอื้อ
กองไฟใช้ไม่ได้
ตูมตามตูมตาม
มันใช้ไม่ได้อย่าเถียงเลย
อ๋อลืมไป
อย่าไปเถียงเขาอย่าไปเถียงเขาเขาเป็นหัวเขียด
แล้วไง
กองไฟมันใช้ไม่ได้ ลูกแคนก็จะขี้โม้หน่อยแนวร้อง
ใครโม้วะ เดี๋ยว
ลูกแคน มันก็ร้องแนว
ไปไปไปกูจะแบกหัว
ไกลเสียงเล็กไปไงด้วย
จะแบกหัวแคนโชว์ไง
เออพี่ขอเล่นแค่เกม
ผมขอส่งผู้ติดตามคนออกมาติดตามช่องผมได้
ไม่ได้ ไม่ให้เล่น
ถ้าพี่คิวไม่
เลยนะครับ
เออได้
ได้ได้เล่น
บอกหน่อยเร็วบอกหน่อยเร็ว
ฝากช่องเพื่อนรัก gamer หน่อยนะจ๊ะ
ไปโพสใน
ชุบเอง อ้าวชุบหัวแคนกัน
ไม่ได้คิวนะอันนี้ของพี่มาร์กนะ
เออได้ ไม่ได้คิวไม่เป็นไร
เฮ้ย เกมสองได้
เฮ้ยนั่นไง
คิวไปแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย นี่ <laughs> หัวแตกดาว
ไม่ได้สักคิว
โอ้ยตาย เฮ้ยเฮ้ยอัดตัวว่ะ
ได้รับเพื่อน
เฮ้ยบอลโคโน่สิวะ เฮ้ย เลือดเหลือ แค่ไม่กี่ เก็บสองนะ
ไปคลิปนึงเพราะว่ามันจุกกัด
ใช่
แล้วมันกินกันแล้วด้วย จริงไหมล่ะ
จริงจริงจริง
เฮ้ย
มีโอกาสได้ชุบกันหรอก เนี่ยเปิดโคโน่ชุบกัน โอ้ยตอนไหน
ทำเมื่อกี้ไม่ได้หนึ่งคิวนะพี่มาร์ค แบบตามผม
ดู เพื่อน ดูหัวแคนเราหน่อยดิ หัวแคน
บนบ้าน
หัวแคนเขาจะแบ่งเลย ไม่เก็บงั้นมันก็ตาย หลังเข้าหลังเข้า
จะยาผม
ยิงลงขึ้นดิน
เออก็ยิงอย่างงี้ตอนนั่งไอ้บอลไม่รู้เลย เอ้ากดเฉยเลย
เอ้าชนะเฉยเลย
เอ้า
เสียงว่าบอก
ผมเลือกที่จะไป
ไก่มากๆหัวแคน
หัวแคน
เดี๋ยว จะว่าหัวแคนอย่างเดียวไม่ได้เรา
เราปืนชาร์จเราปืนชาร์จแต่ไปแล้ว
ปืนชาร์จเหรอจะเข้าไปให้มันเข้าไปนี้ใช่เข้าไปชาร์จได้
ปืนชาร์จมันได้ระยะได้ไกลนะ
ได้ให้ปืนชาร์จใช่ไหม มาดิ มาเพื่อนกูท้าทายในอำนาจอยู่ เฮ้ย ยิงลงกิน
เอาเลือดหายไปไหน
ยิงลงคม
ยิงลมคมกริบจริงๆจริงๆยิงลมคมกริบเลย
โคโน่ด้วยนะ
เอาไก่เหรอ
ตายแล้วโอ้
พี่ยังไม่เล่นต่อ
ยิบก็ปิด
ขอบใจ
เกมก็ผมชุบเขาอะ
ให้เพื่อน
เกมก็ผมชุบเขา
เฮาเอ้ยแอคก่อนเดี๋ยวพี่แอค แอคก่อน
พี่ใช่ไหมเกมก็แบบนี้เลยไงแล้วเกมนี้ของเรื่องของเกมนี้ของชุบผม พี่ไม่รู้นะเกม
ใช่
ใครชุบมึง
ใครชุบฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวครั้งนี้ กูจะออกเป็นในนี้
เอาแน่พี่นะเพื่อผมชอบไม่ได้ไงเนี่ยไม่ใช่เนี่ย ทักษะหนึ่ง
ดูโชว์ข้างในก่อน ดู
ดูอะไรนะมันต้องเลย เอา
อย่า อย่าทำ ตับนี่ ไง ดาวหนึ่ง ตู้ เฮ้ยต้นเลย มาด้วยจะชุบมันแล้วมันจะชุบมันแล้ว
สองเกม
หมดที่
ที่หลังมึงจะไปคนนี้เลย
ดูกูก่อน บน เปิดพัดโน่ โอ้โหยิงลมคมสุด อยู่ทำไมเราเปิดคอนโน่ อยู่ตรงกลางเลย
ไม่จะบอกนะคือยอมผมมา
อยู่ตรงกลางคนเปิดชื่ออะไรมา
ผมชื่ออะไรยิงลมคม
เป็นขึ้นกันยัง
เอานะ
ให้หัวแคนแบกไปหัวแคนยังอยู่
อยู่อะไรล่ะโดยเอ็น
เลือดหายวับเลย
ไม่ได้เอ็น
อายตาย ผมสั้น นี่กัน ยอมแล้วจ้า ยอมแล้วจ้าเพื่อนยอมแล้วจ้า
ใช่ไหม พี่ก็ตัดเสียงออกผมหมดเลยนะ ตกแมปตาย
เฮ้ย มีบั๊กตกแบบเดิม
ตกแมปตาย
ได้ไงวะน่ะ
มันตกแมป
โอ้ยมึงดูแล้วก่อนเดี๋ยวเน็ตปิงประมาณเท่าไหร่นี่แบบตายคุณอาร์คเหรอ ตายกูเพื่อนตาย เพื่อนตายตกปิงประมาณ100 กว่าเมื่อกี้นี่กูเห็น ตกแมป
ถ้าเมื่อกี้มันตกแมปมันจะรอด
ดูหัวแคนเราหน่อยเฮ้ยหัวแคนไปไหนวะหัวแคนแตกแล้ววะ
ตกแมปตายขั้นปุ๊บ
เดี๋ยวมึงดูไอ้สกานี่ เฮ้ยเฮ้ย damage เข้าหัวเมื่อกี้เต็มๆเลย ถ้ามันมี ice wall มันจะดีอยู่นะ
ไม่มีไงนี่ไงไอ้วอ
แต่นี่มันมีแค่โคโน่ไง โคโน่มันเดี๋ยวได้แค่ชั่วคราว
หลังนี่
ออกหลังก็ตายไงวงมันมาขนาดนี้แหละ มันมอบแล้วเอื้อมอบ
โอ้โหถ้าไม่ตก map จะดี
ใช่
แต่เสียดายตอนตก map
เอ้ย
มาแจ้งเกมให้ปั๊บไป
อีกตาหนึงอีกตาหนึง
GM เออ GM
มาพี่ตอนนี้เขาแนะนำผม ได้ด้านสองที่ได้ซื้อปืนได้
ไม่ได้